สามราศีโชคดีมาเยือน เตรียมตัวรับความสุขกันได้เลย เพราะดวงชะตากำลังเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองความรักหรือการงาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง หมอช้างทศพรเปิดดวงชะตา สิบสอง ราศีในช่วงเวลาไม่ถึง สาม เดือนที่เหลือก่อนสิ้นปีนี้ ล่าสุด สาม ราศีนี้ ดวงชะตาสดใสสุดๆ โชคลาภเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว ความรักก็ราบรื่น การงานก็ก้าวหน้า ตามมาดูกันเลยค่ะว่ามีราศีของคุณติดอันดับหรือไม่ ราศีเมษ ระวังเรื่องสุขภาพมากที่สุด การเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดีต้องระวังเรื่องเจ็บป่วย ไม่สบาย อุบัติเหตุ แนะนำให้ไหว้ศาลหลักเมือง ราศีพฤษภ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน มีอุปสรรค มีศัตรู ขอให้อดทนหน่อยนะคะ ราศีมิถุน คุณคือราศีดาวรุ่งช่วงนี้เลย พ้นเคราะห์หมดโศก การงานพ้นเรื่องวุ่นวาย ยิ่งสิ้นปียิ่งดีค่ะ ราศีกรกฎ ช่วงนี้มีการโคจรของดวงดาวที่ค่อนข้างแรง แรงทางที่ดีคือชื่อเสียงของความก้าวหน้า เป็นประโยชน์เรื่องงาน แรงทางไม่ดี อาจถูกนินทาใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง คดีความฟ้องร้องได้ ราศีสิงห์ ระวังผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้าย คนทำงาน ระวังคนมาแย่งผลงาน เอาความดีความชอบไป แต่โดยรวมดีขึ้น เรื่องงานมีโอกาสสร้างความก้าวหน้า ราศีกัน เดือนนี้จะพ้นเคราะห์แล้ว เป็นกลุ่มราหูเข้า คือราศีกันกับราศีมีน ช่วงมีสุริยุปราคา ทำให้ราหูแรงขึ้น หลัง สิบแปด ตุลาคมไปจะดีมาก ราศีตุลจะมีชื่อเสียง ความสำเร็จ ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของงาน มีโอกาสมีเรื่องเฮงๆเข้ามาเยอะ ราศีพิจิก ช่วงนี้ดวงดาวแรงหน่อย มีความวุ่นวายเข้ามา เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขอเตือนให้ระวังเรื่องเสียทรัพย์ ราศีธนู พ้นเคราะห์มีโอกาสก้าวหน้า ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องคนจะน้อยลง ราศีมังกร มีภาระเยอะ เหนื่อยต้องทำงานหลายอย่าง แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสำเร็จ คนเรียกใช้เยอะ ลูกค้าเยอะ ราศีกุม ราศีดาวรุ่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีข่าวดีจากต่างประเทศ โชคจากการเดินทางไกล ราศีกุมจะส่งผลดี แต่ต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ราศีมีน ราหูอมจันทร์จะพ้นหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ทั้งราศีมีนและราศีกันย์ให้ผ่านวันที่ สิบแปด ตุลาคมไปก่อน จะหมดเคราะห์หมดโศก โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง และมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามา ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ติดตามรับฟัง ฝากกดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ